พบกับร้านยืนหนึ่งแถวหน้า
ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่1นะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาเจอของอร่อยในงานก่อนดีกว่านะคะอย่างแรกเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ นี่คือ
จากร้านอาอิซะนะคะเกี๊ยวทอดนางฟ้าเป็นอาหารฮาลาลของอิสลามนะคะ
อาอีซัก นางฟ้า เกี๊ยวกรอบของทางร้านเนี่ยนะคะเป็นสูตรเด็ดพิเศษคะแป้ง
เพราะว่าแป้งเขาจะบาง
ใช
แล้วก็กรอบนาน
่ อุ้ยกรอบมากเสียงกรอบมากรสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยนวลนวล
รสชาตินะ กลับไปตอนเด็กๆ
ขนมจีบหน่อยอ่ะ อุ้ยน้ำจิ้มมีความหนืดเนาะโอ้โหเนื้ออัดแน่นมาก เป็นไง
เนื้อไก่แน่นอุลา
อืม
กลมกล่อม
ใช่เพราะเนื้อไก่เป็นเนื้อไก่ดีทางนี้ก็อร่อยนะคะพี่ก้องขาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารเหนือนะมีอุ้ยพี่ปกตินะหนูเห็นแคบหมูนะมันไม่เป็นเส้นแบบเนี้ยอะไร
มันได้เลยอันนี้ใช้ได้ แคบหมู จะเลิศต้องน้ำพริกหนุ่มด้วย
ใช่
อันนี้จากร้านไหนคุณไทยรู้ไหม
นี่
ร้านแม่ปราณีค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรล้านนาโบราณนะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
นิดๆพออร่อยแต่ไม่ใช่เผ็ดมาก
กำลังดี ส่วนไส้อั่วนี่พี่ก้องอันนี้เนี่ยนะคะเป็นไส้อั่วต้นตำรับนะร้านต่อไปเนี่ยนะคะชื่อว่าจรินหนองมนที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมลองดูสิคะยังไง
ร้านนี้นะคะจรินหนองมนเนี่ยมีประวัติตำนานมายาวนานถึง 40 ปีหอยจ้อปูเป็นสูตรดั้งเดิมของทางร้านเลยอันนี้แห่กึนกุ้งใช้เนื้อของกุ้งทะเล
40 ปี ส่วนปูจ๋านี่นะคะเขาเรียกว่าเป็นมิกซ์รวมทุกอย่างที่มีนะส่วนอันนี้แจงร้อนบางคนไม่รู้จักบางคนรู้จักเคยทานแล้ว
ก็อันนี้ค่ะ โอ้ยอันนี้
อะไรอ่ะ
น้ำพริกไข่ปูค่ะกินกับข่าขาวนะคะ
ค่ะ อืมอืม
เนื้อปูแน่นๆและนี่ก็3ร้านแรก
อร่อยอ่ะ อืมอร่อย
ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่1ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า 16 ถึง 20 กันยายนนี้อย่าลืมนะคะพบกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่1ค่ะ
จ้ะ ลิ้นติดโปรแฟร์ จ้า